สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มีแหมารีวิวนะครับ แหทีนะครับ2 เซน11 ศอกขึ้นเพลาเหลือ10 ศอกนะครับ ถือว่ายาวเลยนะครับ ปากนี้ ซื้อมาสดๆร้อนๆครับใหม่ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้หว่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองเทสดูนะครับ ว่าจะแตกดีขนาดไหนนะครับ2 เซนนะครับ ป้ายยังมีอยู่เลยนะครับ เนี่ยครับ ป้าย ยังไม่ได้เอาออกนะครับ2 เซนครับ2 เซนดูตาแหนะครับ แหได้สานมือนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลอง เนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะลองหว่านดูในบ่อปลาเลี้ยงเนี่ยครับ ลองเทสดูว่าแตกหรือไม่แตกขนาด เดี๋ยวจะลองดูนะครับ วันนี้ ซื้อมาใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองหว่านในบ่อนี้นะครับ แหใหม่ลงน้ำครั้งแรก เดี๋ยวไปเทสกันเลยครับ ก็ถือว่าแตกดีเลยนะครับ บ่อปลาเลี้ยงครับ ปลากระดีทั้งนั้นนะครับ ตัวสวยๆติดมาครับ แต่ผมจะไม่เอาปลานะครับ ผมจะปล่อยปลานะครับ ผมจะปล่อยลงบ่อเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปลานี้ เป็นปลากระดีครับ ปลากระดีขาวนะครับ จะปล่อยไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้แค่ลองหว่านเทสแหนะครับ ก็ถือว่าแตกดีนะครับ ผืนใหญ่ดีนะครับสำหรับ แห10 ศอกนะครับ ครับ สรุปว่า ก็ ถือว่าผ่านนะครับสำหรับแหสานมือนะครับ ได้เล็กดีนะครับ ชอบเลยนะครับ สวยครับ2 เซนนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เมื่อกี้ลอง test หว่านดูในบ่อเนี่ยครับ ลอง test หว่านในบ่อปลาเนี่ยครับ แต่ผมแค่ลองแหนะครับ ไม่ได้เอาปลานะครับ ลองหว่านดูว่าจะแตกดีแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับ เท่าที่ผม ลอง ใช้แหมา ก็ถือว่าผ่านนะครับ ปากนี้นะครับ สำหรับแหใหม่ผืนนี้นะครับ ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณมากนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ